เอ้ยมันแพงมาเอ้ยไอ้เอ้ยไอ้เอ้ยไอ้
เพิ่นขายอะไรไปเนี่ยตัวนี้
บ่
เพิ่นเอากาบ้านบ่
ต้องหายจะ ต้องหายจะหมื่น
ให้เจ้ามือในเป็นหนดฮะ
ห้าหมื่นสาม
หก
หกหมื่นสาม
เดี๋ยวจะบอกฉีดจะบอกฉีดเดี๋ยวจะไปเยี่ยมมาฉีด
เขาซื้อเขาซื้อ เจ้าที่เอาเขาก็สิซื้อบ่
หกหมื่นสามหกหมื่นสามพอไหมนัง
เขาซื้อเขาซื้อเจ้าหกหมื่นสามได้นี่
ตลาดยโสธรครับเถียงกันอีกแล้วครับพี่น้องเรื่องสีสีบ่สีนี่
เออ
เอาเอา
หกหมื่นสาม
คือ ตีปากเด้อมึงหน่อยนะมึง ใส่ไปไหนเฮ้ย มันหายจากไหนลุงหนวด
หกหมื่นสาม ทางผลเสียวหาพันมั่ง
ตัวใดโอ้
หกหมื่นห้า โอ้ยอันนั้นแล้วเสียวน้ำเพิ่นเอาน้ำเขายาบาท
ตลาดยโสธรเสียงวางมื้อนี้เป็นเช้าวันที่สิบเอ็ด
เอาบ่เอาหรอก
หกหมื่นห้า
เขาจะไปเป็นเสื่อง
เขาไม่ขายแล้ว หกหมื่นห้า เอากลับบ้านไม่ขายไม่ขาย
มันบานเลยมันบาน
ไม่ขายแล้วตัวบอกย่อยหนึ่ง
หลังว่าแต่แปด
เออพี่น้องแจ้งข่าวข่าวนิดนึงเด้อ เอ่อเนื่องจากว่าตอนนี้เมื่อกี้ถามพวก นี่ห้อยเวียดแล้วว่าน้ำท่วมบ้านมันอยู่เด้อครับเป็นอาทิตย์เลยตอนนี้ แถวเมืองอ้อยหั่นเมืองเวเมืองเมืองด้านนั่งเนี่ยท่วมเบิดเลยแล้ววะ งัวควายตัวนี้มันติดอยู่มุกดาหารได้มันออกมาจากไหนกันตัวนี้ ครับ เห็นว่ามันย่างเห็นว่าเรือบักลายนึงเนาะ นี่เจ็ดโมงแล้วพี่น้องปกติมันสิมันสิแวบเนาะ แม่นบ่ ปกติมันสิเบาเลยเนาะมื้อนี้เห็นว่าเมื่อกี้แล้วมีแต่หัวงัวกับหัวคนพี่น้องมันบ่ออกเลย เอา จักบาทครับตัวนี้เนาะจังซี่นี่
สามหมื่นเก้าจ้ะ
สามสิบเก้า สามสิบเก้า ตัวแม่ตัวผู้นี่ลูก ตัวแม่ตัวผู้ ฮะ โอ้ยแม่ <laughs> เออเอาพี่น้องครับ สามสิบเก้า เหลือหลายพี่น้องเจ็ดโมงเช้าเดียวละงัวไอ้ควายแล้วเต็มตลาดเลยพี่น้อง <laughs> ขายขายบ่ได้มื้อนี้ บ่ว่าตัวอ้วนตัวจอยเลยมันขายบ่ได้กันพี่น้องเพราะว่า มันออก ด่านบ่ค่อยได้กันเพราะว่าน้ำท่วมบ้านมันเขาก็ฝากไว้อยู่มุกดาหารได้เขาว่าเด้ผมถามทีมงานในห้อยงัวผมนั่นน่ะที่ไว้ไว้วางใจได้ น้ำท่วมบ้าน
โอ้ยน้ำท่วมหลาย
ท่วมหลายบ่
เออท่วมมืด
ท่วมหมดเลยบ่ นี่บางนี้มันถามบางนี้
ท่วมมาห้าหกร้อยกิโลนี่อากีกิโลเมตรนี่
ท่วมหมดเลยบ่ โอ้ มาสามสิบเก้ามีเลขเบอร์โทรให้บ่ใส่มาเบิ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
เจ็ดสี่สี่สาม
เจ็ดสี่สี่สาม กูตัวนี้ของไผของไม่เหลตัวนี้นมตัวนี้ ก็กูใดเนาะของกูใด
เอาบ่เหรอ
มึงตัวบ่จักบาทบุขายจังซี่
ขายสี่หมื่นหกจ้ะสองตัว
สี่สิบหก เป็นอ่านเป็นเหนือไป สี่สิบหกมันก็ถือตัวละประมาณสองหมื่นสาม เบอร์เดียวกันเด้อตัวนี้ขายได้นี่นี่เจ็บเขาเลยตัวนี้ขายแล้ว
ขายใส่กันจ้ะสี่หมื่นหก
ขายไปแล้ว โอ้งัวเนื้อมันขายไปเลยพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นเอากลับบ้านพี่น้องมันบอกบ่ถือหูกัน <laughs> เจ้าของสีสีเรียบร้อยเลยพี่น้องในรถ เอ้า ราคาก็ยังก็ถือว่ายังอ่อนอยู่ ก็ถือว่ายังยัง ยังบ่ได้ไปไสเลย เดี๋ยว ลบแดดก่อนเด้อย่างมาทางนี้มันมันมันย้อนแสงแดดไหม ใส่หลังวะ ใครล่ะ มีจักโตของโต แม่นมาเลยเด้อบ่ นั่นควายกับแม่นบ่ เห็นบ่พี่น้องนี่เจ็ดโมงกว่าแล้วได้นี่ เหลือเต็มสนามคือเก่ามึงเอาเด้อ ฮะ บ่ได้ขายจักโตเลย ตัวหูยังเกิดยังขึ้นบ่ มันส่งออกมาได้ตอนนี้น้ำท่วมบ้านเวียดนามที่นี่ เอาก็ว่าพี่น้องฟังตรงๆนี่แหละผมก่อนสิมีข้อมูลยังคนถามก่อนตัวผู้หลายปานใดตัวผู้ใหญ่ตัวเนื้อนี่
สามหมื่นห้าห้าร้อย
สามสิบห้า
ห้าร้อย
สามหมื่นห้าเด้อครับโอ้ย้อนแสงหน่อย สามหมื่นห้าพันบาท ตัวผู้ตัวผู้ ฮะ ตัวใดหมื่นห้า โอ้แม่สาวนี่บ่ แม่สาวหมื่นห้า คือสิปีกว่าเนาะ ได้บ่
สองปีเลย
สองปีบ่ อัน หมื่นห้าครับ เอานี่แหละครับเอ้ย โอ้ย คนระวังเด้อหวัดเสียววะ เดี๋ยวถามเบอร์ให้เด้อ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เท่าไหร่พอ
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าตัวนี้อยู่ข้างๆกันนี่เด้อ มานำกันบ่กับเจ้านั่น
บ่
บ่
คนละเจ้าครับ
ตัวนี้หมื่นห้ามามาเอาเลขมาให้อ้ายก่อนเถอะตัว เบอร์เบอร์เบอร์
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
เก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้า
แปดศูนย์แปดแปด
แปดศูนย์แปดแปดตัวผู้หลายปานใดสามหมื่น
ตัวผู้นี่สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าเด้อตัวหัวทางไหนลูก
หัวกุซุ้มครับ
กุดจุมยโสธรตัวนี้หมื่นห้า ตัวใหญ่อะไรปานใดพอตัวตัวใหญ่
ฮะ
หมื่นเท่าไหร่
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า
เออ
เวียดให้หลายปานใด
เวียดให้สองหมื่นสี่
หายกันหาพันกู
เออ
น้ำท่วมบ้านมันตัวมันมันมันออกมาได้ตอนนี้
เออ
เออมันค้างอยู่มุกซื้อหน่อยลงมันซื้อถือมันซื้อหน่อยลงน้ำดีไม่ดีมันจะมาขายเอาขึ้นได้สิ
เออ
เห็นบ่ มาเบอร์มาพอโทรศัพท์มา มีมีเลขบ่
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า
หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า
เออ สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้า เขาให้ละหมื่นหมื่นหมื่นสองหมื่นสี่ ไปเอาจากชั่วโมงหนึ่งไล่ชั่วโมงหนึ่งครับ ผมผมสิไล่สดแล้วก็ ไปลงคลิปปกติให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อทางบ้าน ผมถ่ายสองเครื่องก่อน
ปลากล้วย
นี่ขายเหรอเฮ้ย
ครับครับ
ขายอะไรไปไหน
ไปซีมสองหมื่นกว่าครับ
สองตัวโอ้ สายคุณ ขายไปแล้วตัวนี้ สองตัวพี่น้องสองหมื่นสี่ตัวละหมื่นสอง เฮ้ยกับประมาณนี้ละหมื่นสองนี่ละส่งนี่ละพี่น้องมันง่วงประมาณหมื่น ยี่สมปอยเข้าห้องเข้าห้องหมื่นหมื่นสองพันห้าร้อยเข้าห้องสองพันห้าแต่ว่าขายแท้กับหมื่นหมื่นสอง สองหมื่นสองตัวสองหมื่นสี่
ครับขอทาง
โอ้แม่ลูกบ่ ไปแล้วโอ้ยนอนอ โง่ได้หลายพี่น้องครับ ย่างเข้ามาข้างในก่อนเด้อ อุ้ยเหลือบักลายหนึ่งว่ะ ไปใส่ลูกไม่ใส่ละพอลูกมัน
แม่มัน
ไปแม่มันอยู่ใส่ เขาเงี้ยวๆน่ะบ่ ลูกมันเช่าหลายปานไหน
ลูกมันบ่
บ่ทั้งแม่ทั้งลูก
เบอร์สาม
หมื่นสาม ย่างไปเบิ้งเดี๋ยวจะไล่สดให้ นี่นี่นี่แม่อยู่นี่หมื่นสามพ่อไปเลี้ยงอยู่พี่น้องลูกมันงามเด้อ ลูกน่าจะเป็นตระกูลสามหนึ่งนี่ลูกมันอยู่น้อยๆลูกน่าจะเป็นเคฟสามหนึ่ง หมื่นสาม โอ้ถือนะพอเนาะสองโต สองโตหมื่นสาม
เออแม่ลูก
พาดพ่อไปเลี้ยงอยู่เด้อครับ มีเท่านี้เหรอพอ มีสองโตเท่านี้บ่พวก
ขายแล้วอยู่นี่
โอ้ตัวนี้หมื่นสามว่าทางไหนล่ะพอ
ว่าอยู่บ้านบากเลย
เป็นบากเนาะ ยโสธร โอ้ถึงแดดได้จำเลยเนาะ
หายแล้วพ่อ
ห้วยให้เพิ่นหมื่นสิบสองร้อยผู้เด้อนี่ โอ้
เอาคนต่ออยู่ต่ออยู่บ่ มีมีเบอร์บ่ มีเลขโทรศัพท์บ่ บ่มีเนาะเอา
มียิงมาขอก็ให้ผู้ชายขอก็ให้
เอ้าเพิ่นบ่ขายแล้วพี่น้องครับสิบสอง
หายบ่หรอ
เพิ่นต่ออยู่เพิ่นให้สิบเอ็ด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมึง โอ้ ขายแล้ว ขายแล้ว
หายแล้ว
จักบาทให้เบิ่ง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 คุยเบิ่ง
นั่น
แต่ว่า
หนึ่งตัวไหนสองสี่แปดศูนย์
อืม
อืมก็พอเอาอยู่ งัวแม่ลูกลูกลูกแม่ลูกพอ
ลูกแม่
ปาดสองหมื่นแปดพันห้าร้อย
สองหมื่นสี่พัน
สอง สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ตัวนี้ขายได้ได้พี่น้องครับ งามแท้เขาก็ซื้ออยู่เด้อครับเด้อ งามแท้เขาก็ซื้ออยู่
เออให้เราซื้อไปโลดนะ ไปซื้อเราโลดจังอัน ถามเรา
ขายไปละสองหมื่นสี่พันแปดร้อย โอ้เลี้ยงร้ายเขาหลายมือแต่ว่า ไปเด้อผมสิค่อยๆไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวให้เราจ่ายก่อนเจ้าจังอันว่า ไอ้เจ้าซื้อของเขาไปหยัง
เข้าบ้านกันพี่น้องครับ น้ำ ตัวนี้เขาก็ตัวตัวนี้งามอยู่เด้อตัวนี้แม่สาวตัวนี้จะถามให้เด้อครับ จักบาทดีพอแม่สาว ได้ปานใด
เขาให้หมื่นสอง
ให้หมื่นสองบ่ เมื่อกี้ตัวผู้ก็หมื่นสองตัวแม่ก็หมื่นสอง ตัวนี้ก็มันได้จักเดือนแล้วพอ
ปี
ฮะ
ปี
ปีกว่าแล้วบ่ ไอ้ปีกว่าแล้วเด้อครับหมื่นสองเขาออก เมตรสี่สิบความสูงเพิ่น หกหางเรา เอา แข้งเบิ่งขาหมื่นสองเขาให้ ปีปีกว่าละ มีพอมีเลขโทรศัพท์บ่มีเบอร์บ่ เบอร์มีบ่
เบอร์
ครับ
โอ้มียื่นแล้วมันจำได้บ่
จำบ่ได้เนาะเอาหมื่นสองหมื่นสองเด้อตัวนี้ครับผม จำบ่ได้เพิ่นว่า โอ้แป๊บเดียวเก่าสิบนาทีแล้วเว้ย มาเอาตัวนี้มาเบิ่งตัวนี้ แม่ลูกบ่ แม่ลูกลูกกับ อุ้ยลูกมันใหญ่แฮงเนาะน้อยเนาะ ลูกมันใหญ่เนาะพอเนาะ ลูกมันงามอยู่พี่น้องเม็ดลูกซ้ำแม่เลยเนาะ แม่มันขึ้นน่ะตินี่เครื่องมัน
ใส่ไว้เดือนหนึ่ง
สมล่ะ สมสมโตบ่
แค่เอาไปเซ่
ฮะ
ใส่เอาไปเซ่ไว้
สมสมหลอด
สมรอ
โอ้แม่เพิ่นใส่เอาบะเช่ไปพี่น้อง สมหลอดไปเด้อ หลอดมันมันราคาหลอดเท่าไหร่เดี๋ยวนี้น้ำหลอดมันน้ำน้ำเชื่อหลอดเท่าไหร่
ตอนละเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยสมสมได้จักหลอด
สมรอเดียว
อุ้ยหลอดละเจ็ดร้อยหลอดเดียวพี่น้อง ตลาดผมไปงานประกวดโคกระบือเนี่ยหลอดละห้าสิบบาทได้พี่น้อง <laughs> ไอ้ยี่สิบหลอดหนึ่งพันบาทตกห้าสิบบาทมาขายพอโอ้ เขาต้องเอาไปผสมน้ำนอค่าค่าจ้างเขานำเออลืมไปลืมไปขอโทษขอโทษ
งาน
เขาซื้อออกมาจากหม่องมันเนี่ยหลอดละห้าสิบบาทแต่ว่าเขาผสมเขาค่าแรงนำอีกหกร้อยกว่าบาทก็ ลืมไปลืมไป โคมนี่หลายใบหลายเท่าไหร่
ก็มีสามหาเนี่ย
สามหมื่นห้าเอาลูกแม่แม่ลูกลูกแม่ลูกแม่ผสมเรียบร้อยเอาไปเช่
ก็ลูกเขาจัด
ใส่ มุดตันบ่
แม่
ใบหลอดยังอยู่ครบอยู่บ่
บ่บ่
บ่เหลือเนาะ
เขาว่าเขาว่า
คันแม่ลูกมันสิแบ่งหลายปานใด
สิบเจ็ดห้าร้อย
ถอยถอยบังถอยบังถอยเอาเบิดลบกล่องลบกล่องก่อน ลูกมันเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
สิบเจ็ดห้าร้อย
หมื่นเจ็ดเนาะเอาที่เหลือเป็นราคาแม่ มาขอเบอร์โทรศัพท์พอ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แปดสองแปด
แปดสองแปด
แปดห้าสามสาม
แปดห้าสามสาม
ศิลาลาด
ศิลาลาด ทีมงานศิลาลาดมามาหลายบ่มื้อนี้ทีมงานเฮาแหม
มาหลายก็มากับตำรวจละ
จักไปทางไหนเบิดเนาะเพิ่นบ่เห็น
มาที่ไหน
เอาทวนราคาเมื่อกี้โทรเอาโทษโทษไหมเบอร์เบอร์ไหมเบอร์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แปดสองแปด
แปดสองแปด
แปดห้าสามสาม
แปดห้าสามสาม
โทรมาได้เลย
ศิลราช ว่านี่เขาซื้อหรือวะนี่ ซื้อเนาะควายเนาะ เมื่อนี้มันซื้อหรือพี่น้องที่มันเต็มขึ้นรถนี่ แต่ก็เหลือหลายเบิ่งทีล่ะเบิ่งสภาพสนามเลยเหลือหลายพี่น้องเด้อ เหลือหลายครับเหลือหลายอยู่ควายเต็มตลาดเลย ยังง่วงกันยังพ่อพ่อออก ไปเดี๋ยวสิยางทะลุเข้ามาทางโซนง่วง ง่วงงามมาที่นี่ง่วงงามที่เหลือจากโตเนาะไปนี่ ผมเข้ามาทางโซนง่วงงามเลยพี่น้องเขานี่ เดี๋ยวเด้อ รถรถรถง่วงกำลังเข่าที่นี่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสิง่วงตื่นอีกเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งก่อน เอารอๆนี่ก่อนเว้ย บ่ต้องเข่าพี่น้องเพราะว่ารถง่วงกำลังเข่าอีก มายางมาทางนี้ตัวนี้ ใส่ละง่วงใส่เจ้าบาทพ่อสิ
ฮะ
ขายล่ะ
ยัง
ขายปันได
สองพันห้าสองพันห้า
หมื่นสองพันห้าร้อยบาท
หมื่นสองพันห้า แม่
แม่สาวครับเม็ด เม็ดสี่สิบบ่ถึงเนาะ เกือบถึงเนาะ
เรียกถึง
สามสิบแปดสามสิบเก้า
แม่ ผู้รอดก็ได้
หมื่นสองพันห้าร้อยบาท แล้ว ไม่เท่าต้นไรปานไหน ต้นนั้น
ราคาเดียวกัน
ซ้ำกันเด้อพี่น้องสองโต
สองหมื่นห้า พวกรถสองหมื่นห้าพัน
เบิดเบิดนี่ราคาสองหมื่นห้า
แม่
สองหมื่นห้าสองโตถ้าซื้อยกแห้งถึกเนาะ
แม่น
มีเบอร์โทรศัพท์บ่ ใส่มาเบิ้งพอ เลขเลข
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
แปดสี่หกสาม
แปดสี่หกสาม
ครับ
ง่วงอยู่สนามโทรเอาพี่น้องครับตอนนี้สองหมื่นห้าขัดขายกระแทลดมาหน่อยหนึ่งอยู่เนาะ
ครับ
ว่าทางไหนพอ
ว่าจะสัวเขานี่ครับ
ไปโสธรเนาะ
แม่
โอเคโอเค โอ้ย เขาเล็งมาหน่อยตัวนั้นเว้ย เท่าแค่นี้สิเล็งอยู่ไหนไหนเล็งอยู่หน่อยตัวนั้นเดี๋ยวจะไปตามอีกเด้อแล้วมันต่ออยู่หูยากันตัวนั้นโอ้ยตัวนี้ขายนะพอหน่อยเนาะสีสีตัวนี้เนาะ
อ่ะ
เขาขายอะไรมาอะไรตัวนี้
โอ้โห
ขายไปแล้ว เรียบร้อย ซื้ออะไรไปเนี่ยวะ ซื้ออะไรไปไหนเฮ้ย
หาพันไทย
ตัวเดียวป่ะ
อีน้อยนี่เมียน
<laughs> พ่อไปเลี้ยงอยู่ <laughs> พ่อไปเลี้ยงอยู่หาพัน เนาะเอาแยกลูกไปเหรอเหลือตัวเดียวขอหลอด
นี่นี่เย่ นี่แหละ
ตัวหน่อยขายไปละหาพันพี่น้องมันงามอยู่เด้อ
เขายุท่าป่ะนะ
บอสนี่นี่ จอดทางไหนครับใส่ไปทางไหนกระดิน นี่แม่มั่วแม่ม่านมัก
เอาจุงไปจุงไปพอ จุงไปให้กับส่งเขาไป ซ้ำมันกำลังกำลังว่างๆรถกำลังเข่าของเขาพอได้พี่น้อง
ไล่ดากเจ้า ไปหยอกมูนไป เสือตะวันไปผู้เดียว
หรือจะไปตัวเดียวกันมันจะไปได้บ่ แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวทายมาเนี่ยเมียสาวอะไรไปในเรือเท่าไหร่
แม่สาวอยากได้สิบสาม
หมื่นสามพัน หมื่นสามพันเอ่ยกับน้องมันเนาะพี่กับน้องมันเอา หมื่นสามงวดทางไหนพนมไพร
บ่นี่ล่ะแถวบ้านเฮานี่ล่ะนี่
หมื่นสาม เม็ดสี่สิบได้อยู่ตัวนี้ขายไปละห้าพัน งวดประมาณปีได้เนาะเกือบปีเนาะ เจ็ดแปดเดือนวะเจ็ดแปดเดือนวะ เอาติดโบสหน่อยหนึ่งพี่น้องขอเลขโทรศัพท์ให้ผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เก้าสอง
สี่เก้าสอง
หนึ่งศูนย์เก้าหก
หนึ่งศูนย์เก้าหก น้องมันขายไปพี่น้องหาพันเด้อ นี่หาพันขายไปนี่ โอ้อยู่นี่ดีวะมันมีโฮมวะ <laughs> ตั้งหนาเขาว่าตั้งไหนพี่น้องรถมันเขาอยู่เดี๋ยวมัน ง่วงมันตื่น เจ็ดโมงนิดๆแล้วมานี่ มาตัวนี้ ตัวนี้เขาขายยังไงเนี่ยผมทายมันยังวะผมผมบ่ทายเอาตัวนี้ แม่ลูกลายวะ อุ้ย แม่ลูกบ่ โอ้ตัวนี้บอกจังสูงเลยเนาะ ตัว ตัวตัวนี้อะไรไปไหนตัวแรกเนี่ย
ว่าเพิ่นจับจับไป
โอ้ เอาคุณไปอยู่พี่น้องเลยบุกราคากันเด้อ นี่ตัวนี้ของไผ่วะ พ่อวะ
แม่นขายแล้วครับ
ขายไปแล้ว
ขายแล้ว
ขายจักบาท
ขาย
โคมนี่ สองหมื่น
ขายห้าพัน
สองหมื่นห้า
เออผมว่าห้าพันจ่อยขาดห้าพันจุดสอง
สองหมื่นห้าสองตัว
สองหมื่นสี่พันแปดร้อย
สองหมื่นสี่พันแปดร้อยตัวนี้ ปิดการขายไปแล้วโอ้ยพามาทันเพิ่นเด้อพี่น้อง ง่วงบักงามหนึ่งเนาะสองหมื่นสี่พันห้าร้อยเห็นบ่ เวียดซื้อบ่หรือคนไทยซื้อไปเลี้ยง ซื้อไปเลี้ยงเนาะ เขาซื้อไปเลี้ยงครับ โอ้กำลังเข้าน้ำกันเว้ยโอ้ อาดแม่นงว โอ้งัวเลี้ยงเด้อตัวนี้ ของไผล่ะตัวนี้ของไผ เจ้าของบ่อยู่ครับ
ของดีแท้เนาะหัวหน้า
ครับของไผน้อตัวนี้แม่
จักเด้อครับ
เจ้าของบ่อยู่ เขาสิไปทางใดแล้ววะไปไปย่างเข้ามา ตัวนี้เจ้าของบ่อยู่ครับ ของไผตัวนี้สองตัวผู้สาวน้อยสองตัวนี่มันขายแล้วบ่ ของพ่อบ่ มันขายอะไรมาไหนจังซี่ ฮะ หมื่นเอ็ดบ่ ถึงตัวละหก ถึงตัวละห้าพันห้า เออก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเมื่อกี้เขาขายไปห้าพันกับซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าตัวนี้สีแดงกว่าเด้อ เอาม้วนหน่อย ไป รถเขาไป ตั้งหลายคือเก่าว่ารถวะอัดกันอยู่หันตั้งนานนั่นไปย่างเข้ามา ลุยเข้าไปไทย ไปย่างกันมาพี่น้องครับ เดินเข้ามาเดินเข้ามา บางคนเพิ่นก็ตอนตื่นสวยเลยพี่น้องมื้อนี้มื้อเฮ็ดงานแนวแน่มื้อนี้ แต่ว่าก็แนวโน้มก็คือมื้อนี้มันจะอืดหน่อยนึงเพราะว่า มันส่งออกบ่ได้เวียดนามมัน น้ำท่วมบ้านมันน่ะมันซื้อไปมันก็เอาไปขังไว้ <laughs> มันฝากไว้ทั้งมุกดาหารพี่ใดเขาว่าถามถามบักเวียดนามได บักเวียดนามหน่อยผมฟังเอง ไปบ่ได้พี่น้อง จักโมงแล้ววันนี้